เวลาอากาศหนาวเย็นหรือเข้าหน้าหนาวช่วงนั้นเป็นช่วงที่เปราะบางโอกาสที่จะติดเชื้อง่ายไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดต่างๆก็จะระบาดในช่วง winter หรือช่วงหน้าหนาวสำหรับบ้านเราเองนะครับก็เรียกว่ามีแดดเกือบทั้งปีแต่ว่าพอเรามาศึกษาจริงๆแล้วพบว่ามีประชากรที่ขาดวิตามินดีค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือควรจะตรวจเช็คระดับวิตามินดีดูถ้าใครก็ตามที่ต่ำกว่า สามสิบ ถือว่าขาดวิตามินดีส่วนใครก็ตามที่ต่ำกว่า ยี่สิบ ถือว่าขาดอย่างรุนแรงดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องได้รับวิตามินดีสามชดเชยอย่างเหมาะสม จริงๆแล้วช่วงหน้าหนาวที่จะมาถึงเนี่ยนะครับวิตามินดีเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆสำหรับการที่เราจะต่อสู้กับภาวะการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียต่างๆแต่นอกจากนี้ยังมีวิตามินตัวอื่นนะครับที่มาช่วยเสริมวิตามินดีทำให้ทำงานดีขึ้นอย่างเช่นวิตามินซีก็ช่วยกระตุ้นภูมิเหมือนกันหรือว่าซิงค์ซิงค์คือสังกะสีก็ช่วยเหมือนกันในการที่จะทำให้ระบบภูมิต้านทานเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ที่สำคัญครับไลฟ์สไตล์ของเราการนอนเนี่ยสำคัญมากใครก็ตามที่พักผ่อนน้อยระบบภูมิต้านทานจะต่ำลงดังนั้นเนี่ยในช่วงที่หน้าหนาวที่มาถึงเนี่ยการนอนของเราเนี่ยอย่างน้อยต้อง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงให้เพียงพอนะครับแล้วก็ทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมออันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะช่วยทำให้เราไม่ติดเชื้อได้ง่ายครับอย่างที่บอกว่าเราต้องการแสงแดดนั่นคือ ยู วี บี เพื่อมาเปลี่ยนวิตามิน ดี สอง ให้เป็น ดี สาม เท่านั้นเองครับดังนั้นใครก็ตามที่ได้รับวิตามินดีไม่จำเป็นต้องโดนแสงแดดครับ